คนอื่นมา Impact เพื่อดูคอน แต่ครูแองจี้มา Impact เพื่อดูมวยค่ะทุกคน แมตช์ที่เก็บภาพมาให้ดูนี่เป็นแมตช์ของรถถังกับเดนิสค่ะทุกคน แองจี้ประทับใจในรถถังมากๆเลยนะคะ แค่เพลงเปิดตัวเนี่ยก็ชนะขาดแล้วค่ะ เรียกได้ว่า dance กันทั้งฮอลล์โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรซาเขาจะมาจัดยืนใส่นะแต่ลองถูกไหมไม่รู้นะคะทุกคน เพลงเปิดตัวคือโคตรจะเป็นรถถังเลยค่ะ มีความดุดันแต่ก็ยังขี้เล่นนะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยพี่รถถังโดนดราม่าเรื่องของน้ำหนักไปนะคะ วันนี้พี่เขามาสุดจริงๆค่ะทุกคน บรรยากาศในการเชียร์มวยคู่นี้คือเรียกได้ว่าคึกคักมากๆค่ะ พี่เขามามากๆค่ะทุกคน คือแบบสุดจริงๆค่ะ หลังจากชกเสร็จพี่รถถังก็มา cover เป็นลิงลพบุรีแป๊บหนึ่งนะคะ เอ้ยพูดเล่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังพี่เขาสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับแมตช์นี้
ไม่ได้ชกมวยมาเกือบปี แล้วก็น้ำหนักผมไปนี้ก็เกินเยอะเนื่องจาก ผมรักษาตัว ขยับมือไม่ได้สามเดือนเต็มๆคนนอกอาจจะไม่รู้เพราะผมปิดบังตัวเองตลอด
ใช่ใช่
แล้ว
มันเป็นผังผืดที่มือมัน
ก่อนผมมาชกวันนี้ ตั้งแต่ผลออกผมลดน้ำหนักไม่ได้
คนด่า
ผมเจอดราม่าเยอะมาก
ไม่ต้องร้องไห้ทุกคนให้อภัยแล้ว
ผมเต็มที่ทุกอย่างมาเจอดราม่าเมื่อวานผมแบบ ผมท้อมาก
อุ้ยจะร้องไห้ตามเลย
ผมแบบไม่รู้จะสู้ยังไงวันนี้ ผมเจอแรงกดดันเยอะมาก ถ้าผมแพ้ผมจะยืนบนเวทีนี้ต่อได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ แต่วันนี้ผมทำความสำเร็จแล้วเอาชนะได้ ผมขอบคุณทุกคนที่รักและชื่นชมผม
Respect Respect รถ